ต่อมานะคะน้องๆ ทีนี้ในเก้าสามัญพี่พลอยบอกในคลิปที่แล้วแล้วว่าเขาไม่มีวิชาวิทย์คณิต ดังนั้นเขาจะดึงคะแนนวิชาวิทย์กับคณิตมาจากสนามสอบ โอเน็ต แค่สองวิชา ส่วนสังคม ไทย อังกฤษใช้จากเก้าวิชาสามัญ และในเก้าวิชาสามัญวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องสาวพี่น้องลิซ่าได้ ห้าสิบสาม ยื่นได้ไหม มนุษย์อิง รอบที่ สามจุดหนึ่ง ยื่นได้ไหม บ่ได้ เพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ แสดงว่าน้องต้องดูคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เขาแจ้งเป็นหลัก เมื่อเราเช็คคะแนนแล้วถึงไปต่อไม่ถึงพักก่อนอ่ะสมมติว่าหันหน้ามาดูศึกษาศึกษาศาสตร์เอกภาษาอังกฤษอย่างพี่สาวของน้องเขานะคะ
Okay.
ก็คือพี่พลอยนั่นแหละ เราก็จะมาดูเกณฑ์คะแนนกันนิดนึง เนื่องจากยกตัวอย่างของมชนะคะ คณะศึกษาศาสตร์ เขากำหนดไว้ว่า แพท ห้า ต้องได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนส่วน สามร้อย ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องลิซ่าได้คะแนนเท่าพี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเงื่อนไขตั้งไว้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ น้องคิดว่าจุดนี้ติ๊กผ่านได้ยัง คำตอบคือผ่านค่ะ เพราะศึกษาศาสตร์เอกวิชาภาษาอังกฤษกำหนดแค่เกณฑ์ของ แพท ห้า ส่วนวิชาอื่นๆเอามารวมกันสิคะ แล้วก็ดูเกณฑ์คะแนนเป็นหลัก ถ้าผ่านเกณฑ์ทุกอย่างก็คือ จบกริบ โอเคปะ เพราะถ้าหากอยากเลือกตามนี้แน่นอนค่ะว่าถ้าใช้เกณฑ์ สามจุดหนึ่ง น้องก็จะเลือกศึกษาอิงเป็นอันดับที่ หนึ่ง เพราะคะแนนของมนุษย์อิงเราไม่ผ่านเกณฑ์ของรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดหนูมีความโมเวว่าพี่พลอยคะ ยังไงหนูก็ไม่ยอมหนูจะเอามนุษย์อิงให้ได้ น้องจ๋าลูก น้องก็ไปดูที่ สามจุดสอง หรือ Admission สอง นั่นเอง โดยการเอาเกรดเฉลี่ยนะคะ โอเน็ต แล้วก็ แกด แพด เอามารวมกันนะคะ โดยเกรดเฉลี่ยเนี่ย จี แพด นะคะ ต้องใช้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเน็ต สามสิบ แกด แพด อีก ห้าสิบ เอามารวมกันนะคะ คะแนนจะเต็มทั้งหมด สามหมื่น ด้วยกัน แล้วก็มาดูซิว่าคะแนนปีที่แล้วต่ำสุดได้เท่าไหร่ สูงสุดได้เท่าไหร่ เอาต่ำสุดบวกสูงสุด แล้วก็หาร สอง จะเป็นค่ามัธยฐานหรือค่า x bar นั่นเองค่ะ พอได้คะแนนอย่างนี้แล้วก็มาใส่อันดับได้เลย ถ้าใจหนูครูพลอยคะ หนูจะเอามนุษย์อิงค่ะ ยังไงหนูก็จะเอา ก็เลือกไปสิลูก ก็เลือกไปเลยจ้ะ มนุษย์อิง วงเล็บเกณฑ์ admission สอง แต่ถ้าเกิดครูพลอย หนูเสี่ยง อ่ะ หนูลูก อันดับสอง เป็นศึกษาอิง เกณฑ์หนึ่ง ศึกษาอิง เกณฑ์สอง อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ไล่ลงมา โอเคไหมคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาดูไทม์ไลน์กันดีกว่า ว่าใน TCAS รอบที่สาม จะต้องรออีกนานเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะ เลือกอันดับเนี่ยจะได้เลือกในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมหาวันดวงดีของตัวเองไว้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราประกาศผลวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะมีการจัดการสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น แสดงว่าให้เวลาตัดสินใจแค่ only one day นะคะ หนึ่งวันเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆ เออ ตัดสินใจดีๆนะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ จะประเมินผลในรอบที่สอง แล้วก็รอฟังผลข่าวดีนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ เป็นการประกาศผลในรอบที่สอง ทีนี้นะคะ บอกนิดนึงว่าคราวเนี้ยน้องจะไม่สามารถแบบเลือกได้แล้วนะ ถ้าได้อันไหนก็คือเขาจะเป็นการยืนยันสิทธิ์โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ Final Round เป็นวันที่ สิบ มิถุนายน ในการที่จะประกาศผลว่า เอิ่ม เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อีกแล้วนะคะน้องๆ คณะไหนที่เป็นของเราดวงชะตาก็ฟ้าลิขิตกันตามนั้นเลยค่ะ